เรื่องราวทั้งหมด มันเกิดขึ้นเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
อ้าวเสร็จหรือยังลูก พ่อจะรีบไปทำงาน
เย็นนี้กลับบ้านกันเร็วๆนะ
พี่นพเดินไปส่งลูกที่โรงเรียน กำลังจะข้ามถนน แต่อยู่ๆมอเตอร์ไซค์มาจากไหนก็ไม่รู้ ชนเขาอย่างจัง ยังดีที่ลูกสาวไม่เป็นอะไรมาก แต่พี่นพ หนักกว่ามาก เฮียคะ หนูจะขอยืมเงินเฮียหน่อยอะค่ะ พอดีแฟนหนูอยู่โรงพยาบาลนะคะเฮีย นะเฮียนะ หนูรับรองหนูจะคืนทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะเฮีย เฮียคะ อุบัติเหตุแค่ครั้งเดียว ทำให้ชีวิตครอบครัวเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก พี่นพ ที่เป็นคนหารายได้หลัก ก็มาเป็นแบบนี้ ก็ยิ่งลำบากมากขึ้น ปกติรายได้ต่อเดือน ก็ไม่ค่อยพอใช้อยู่แล้ว ไหนจะค่ากับข้าว ค่าเช่าบ้าน ลูกก็ต้องไปโรงเรียน ตอนนี้ต้องหางานทำเพิ่ม เพื่อหาเงินให้เพียงพอมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลของพี่นพกับลูก ตอนนี้ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาเลย ไม่มีใครช่วยเราได้เลย ไม่มีที่พึ่งจริงๆค่ะ
มีสิคะ คุณยังมีที่พึ่ง ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจะดูแลให้เองนะคะ โดยที่คุณนพสามารถมอบอำนาจให้ทางโรงพยาบาล เบิกค่ารักษาพยาบาลกับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยได้เลยค่ะ
แล้วเงินที่กองทุนจ่ายให้เราต้องใช้คืนไหมคะ
ไม่ต้องคืนค่ะ เนื่องจากสามีและลูกของคุณเป็นผู้ประสบภัยจากรถที่ชนแล้วหนี ดังนั้นทางกองทุนจะไปเรียกเงินคืนจากเจ้าของรถคันดังกล่าว หรือคนขับเองค่ะ
แล้วถ้าหากเรามีค่ารักษาเกินวงเงินของกองทุนล่ะคะ เราจะทำยังไง
หากว่าภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบทราบถึงรถคันที่ชนแล้วหนี และรถคันนั้นได้ทำประกันภัยพรบเอาไว้ คุณสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลตามที่จ่ายจริง เพิ่มให้กับสามีแล้วก็ลูกได้เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่รายละไม่เกิน แปดหมื่น บาทค่ะ
ถ้าทุกคนทำประกันภัยพรบไว้ก็คงดี ผู้ประสบภัยจากรถทุกคนจะได้รับค่ารักษาเพิ่มขึ้น แต่ในวันนี้ต้องขอบคุณกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยมากๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือในวันที่เราไม่มีใคร
ที่พึ่งในเวลาที่ไร้ที่พึ่ง กองทุนทดแทนผู้ประสบภัย คุ้มครองห่วงใยผู้ประสบภัยจากรถ สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก.